ลูกหล้าเอ้ย เรียนหนังสือให้มันเก่งๆ เด้อ เรียนให้เป็นเจ้าคนนายคน เรียนให้จบสูงๆ เสียส่ำใดแม่ก็สิยอมเสีย คันบ่มี แม่ก็สิไปกู้หนี้ยืมสินมาให้ดอก อดมื้อกินมื้อ แม่ก็สิยอม ขอเพียงแค่ลูกหล้าไปเรียนให้มันจบ เรียนให้มันได้สูงๆ ให้จบปริญญาตรี ให้เฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์เด้อลูกหล้าเด้อ ถ้าบ่เรียน หรือเรียนบ่จบ มันก็สิได้มาเฮ็ดนานำแม่ มันสิลำบาก แม่บ่อยากให้โตลำบาก ตากแดด เฮ็ดนามันเมื่อย พ่อแม่เฮ็ดนามาหลายปี บ่เห็นมันฮ่างมันมี มันมีแต่หนี้สิน อยากให้ลูกสำบาย ก็ต้องไปเรียนเด้อลูกหล้าเด้อ ยามเรียนอยู่ ก็อย่าเพิ่งมีผู้บ่าวเด้อลูกหล้า มันสิเสียการเรียน ให้ตั้งใจเรียนซะก่อน มียามใดก็ได้ดอกผู้บ่าวหั้นนา เรียนจบไปแล้ว บ่อึดแต่ผู้บ่าวดอกลูกหล้า ฮู้บ่ว่าเป็นหยังพ่อแม่ของเฮาคือเคี่ยวเข็ญ บอกแต่เฮาแต่เรื่องแบบนี้ บอกแต่เฮาให้เรียนหนังสือ เรียนให้มันจบสูงๆ ให้เป็นเจ้าคนนายคน ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเฮาบ่อยากให้เฮาเป็นคนโง่ ถูกเอารัดเอาเปรียบ ให้อ่านออกเขียนได้ พ่อแม่เพิ่นหวังดีกับเฮาคัก เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้เรียน เพิ่นอ่านออกเขียนบ่ได้ เพิ่นก็อยากให้ลูกได้เรียนจบสูงๆ บ่อยากให้ถูกหลอก ให้คนอื่นมาหลอกได้ และที่สำคัญ ให้มีสัมมาอาชีพ เลี้ยงดูตนเอง และกลับมาเบิ่งแยงพ่อแม่ในบางโอกาสที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ สำหรับลูกผู้หนึ่งแล้ว นี่ล่ะลูกหล้าเอ้ย ที่พ่อแม่เพิ่นได้สั่งสอนเฮามา นั่นก็คืออยากให้เฮาได้สามารถเลี้ยงดูตนเองได้ โดยที่บ่เดือดร้อนกับคนอื่น แล้วก็บ่ให้คนอื่นมาหลอกได้ และกลับไปแยงเบิ่งพ่อแม่ในบางโอกาสที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ พ่อแม่ทุกคนฮักและหวังดีกับลูกทุกคนเสมอ คอยให้กำลังใจและสนับสนุนในทุกโอกาสที่ลูกก้าวเดินในชีวิต ที่แล้วพ่อแม่เพิ่นแก่เฒ่าชรามา เพิ่นบ่สามารถเบิ่งแยงเฮาได้ เพิ่นก็ให้ได้แค่การศึกษาเฮาในยามที่เพิ่นมีร่างกายที่แข็งแรง พ่อแม่เพิ่นอาจสิคาดหวังกับเฮามากจนเกินไป มีแต่ความรักและความหวังดีกับเฮาเสมอมา แต่ท้ายที่สุดแล้ว ถึงเฮาจะเรียนจบบ่สูง บ่จบปริญญาตรี ก็ขอให้อ่านออกเขียนได้ เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของพ่อแม่ แค่นี้พ่อแม่เพิ่นก็ภูมิใจแล้ว สามารถมีอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้ บ่เป็นภาระต่อผู้ใด บ่เป็นภาระต่อสังคม แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว